เมื่อตัดสินใจจะไปนิพพาน ต้องพบเจอความทุกข์ ทุกข์ขนาดไหน ที่ตัวเองเจอและผ่านมาก็คือ ทุกข์ที่ทำให้รู้ว่า ทรัพย์ในโลกไม่เที่ยง คนของโลกมีแต่ทำให้เราทุกข์ คนที่เรารัก คนที่รักเรา สร้างทุกข์ ร่างกายเรา ร่างกายคนที่รัก สร้างทุกข์ สุขจริง ๆ ในโลกไม่มี ประโยคนี้ลึกซึ้งมากนะ มันไม่ใช่ว่าไปนิพพานแล้วจะต้องเจอทุกข์ใหม่ แต่มันคือการที่เราต้องเผชิญมากกับความทุกข์ที่เรามีอยู่แล้ว ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เหมือนคนป่วยต้องรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ถึงจะรักษาได้ ทุกข์ที่ว่าทรัพย์ในโลกไม่เที่ยงก็คือ เราเห็นชัดๆเลยว่า ของนอกกาย เงินทอง ทรัพย์สิน พอมีก็สุข พอเสียไปก็ทุกข์ หรือแม้แต่ตอนมีก็ต้องมานั่งกังวลว่าจะหายไปไหม นี่คือทุกข์จากความไม่จีรังยั่งยืน ส่วนเรื่องคนของโลกนี่ก็ชัดเจน ใครๆก็สร้างทุกข์ให้เราได้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ คนที่เรารักก็เหมือนกัน พอเขาเจ็บป่วยไม่สบายใจ เราก็พลอยทุกข์ไปด้วย ร่างกายของเราเองก็ด้วย พอแก่ลง เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็สร้างทุกข์ให้เราทันที เราบังคับมันไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้มันทำให้เรารู้ว่า ความสุขในโลกมันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว มันมีเงื่อนไข พอเงื่อนไขเปลี่ยน มันก็ทุกข์ต่อเลย สุขแท้ๆที่ไม่ผันแปร มันไม่มีในโลกนี้หรอก การที่เราเห็นความจริงแบบนี้แหละ คือการที่เราเริ่มเข้าใจอริยสัจ เห็นความทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ พอเราเห็นตรงนี้ เราก็จะเริ่มปล่อยวางได้ นั่นแหละคือก้าวแรกสู่การดับทุกข์ สู่หนทางนิพพาน